สบายดีพี่น้อง นี่มาแล้วพี่น้องเอ้ย เมนูมื้อนี้ ปี้งพี่น้อง ปี้งลี้นหมู หมูลาดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เด้อ นี่พอได้วางละมาเด้อพี่น้องเด้อนี่จวดนำกัน โอเคโอ้เหลืองไอ้ห่วย โอ้หอมขนาดเลย คักแล้วบัดนี้ปลาตัวเหลืองไอ้ห่วย โอ้หอมขนาด คุณปลากำลังร้อนๆเลย โอ้ โอ้ตัว โอ้มันกรอบ กรอบนอกนุ่มในโอ้เนาะ อ่ะโอ้ หอมขนาดเลย โอ้ ปลาตัว ซอยไปเต็มเคียงเลยพี่น้องเอ้ย ซอยไปน้ำกินไปน้ำปิ้งไปน้ำพี่น้องเอ้ย เอ้าคือเก่าคือเดิม ได้อุ่นเครื่องซะก่อน อ่าโอ้ มีแห้งขึ้นแล้วพี่น้อง อ้าวคำแรกแห้งมัน คำใหญ่ๆเต็มปากเต็มคำไปเลย โอ้แจ่วกับตัวขนาดแจ่วขามเปียก อืม อืม อืมโอ้ ผักอีโรดอ่อนๆซะ คำใหญ่รสเต็มปากเต็มคำไปเลย อืม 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 ปลาตัว ตัวเอาเต็มปากเต็มคำเลย อืม โอ้ครับบรรยากาศ สุดยอด เมนูมื้อนี้ปี้งลี้นพี่น้องปี้งลี้นหมูหมูลาดได้นี่หมูลาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย โอ้บรรยากาศเข้ากันน้ำลำค่อยคำยามแลงอย่างสิปลาโตกับพี่น้ำวิเศษเย็นๆพี่น้องโอ้คักหลายคักสุดยอดเลย เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบใจน้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านที่คอยสนับสนุนเนาะและให้กำลังใจลูกเขยหล้าตลอดมาเนาะขอขอบใจหลายๆ